นั่น พอแล้วพอแล้ว
นี่ จังซี่ได้แม่นบ่ ว่ามันสิออกแม่นบ่ ออกบ่ออกก็จำเป็นเนาะ หนึ่งบ่ได้แม่นบ่ เป็นเจ็ดได้อย่างเดียว เอา
พอแล้วพอแล้ว
มื้อนี้ เห็นเด็กมีเซนส์มาหาปูก่อนมาหาปูกัน
เสียเอาจะมาพี่ไหมล่ะไปพูดไปหาปูฟังปูเว้า
เด็กมีเซนส์นี่
มือออก
เด็กมีเซนส์
จะเพิ่มจี้ฟัง
เด็กมีเซนส์
เลขไม่เสร็จ
อย่าปากอย่าปากน้ำปูฟังปูก่อน
สิมา หาปู สายเขมร บาดนี้ภายในเลขที่ปูสวดออกมา อยู่ในอันนี้เป็นเหรียญรอห้า นี่เหรียญรอห้าอันนี้เป็น เงินห้าง เลขในเหรียญรอห้ากับเงินห้างตัวใดสิออก บอกปูดีลุก
ไปที่ดีๆไปดีๆ
คุกเข้าขึ้น
ตัวนี้เหรอ
ตัวใดออกลูก
ตัวนี้เหรอ
เอาไปชี้เป็นตัวให้ปูเบิ่ง
นับไปใกล้ๆเลขยัง
ตัวนี้เหรอ
ชี้มีเลขยังแน่
แน่ไรไปพ่อ
เลขหก
เลข
เลขเจ็ด
ฮะเลขยังก่อน
เลขหก
ก็ไม่อีก
เลขแปด เลขแปด
ใช่
ไปเลยไป
หนึ่งเลขเก้า
โอ้เลขเก้า เอาเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
ไปเบิ่งดีๆไปอะไรดีๆดู
มั่นใจบ่เนี่ย
มั่นใจ
มั่นใจครับ
มั่นใจครับผม
ออกอยู่แม่นบ่ เอาเด็กมีเซนส์เนาะอันชุดนี้ออกกันบ่อันนี้ออกบ่ลูกล่ะ
ที่ไม่
บอกครูเด้อบ่ออก
บ่
มันมีตัวอย่างแน่บ่
ตัวนี้หลายมันไม่ออก
มันมีตัวอย่างแน่
แต่ก็ไม่ถึง
บ่ถือกมันสิถือกตัวใด
ตัวนี้
ถือกตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้นะ
นี่หยังแน่
ไล่ไป
มี 6 7 9บาดนี้กูสิออกเด้กันซุมันบ่ออกแม่นบ่
ไล่ไป
ยืนยันให้กูได้บาดนี้เด้อ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เอายืนยันไว้ว่ามันมีตัวใดแน่อยู่เนี่ยมันสิออกเนาะ
6 7
เว้าดีๆเว้าดีกูบ่ได้ยิน
เว้าดีๆเว้าง่ายๆชัดเจน
6 7 9
679โอ้เลขสิออก679ออกทั้ง3ตัวเลยบ่ ครับผม
ครับผม
โอ้ยออกทั้ง2 3ตัวเลย สิเป็นเลขข้างล่างหรือข้างบนบ่เนาะ
เลขบนหรือเลขล่างที่จักละมัก
มันอยู่เทิงๆหรือสิอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างบนโอ้ ที่ฝีมืออยู่ข้างบน
ที่
มานี่มันสิกลับกันบ่เลขมันสิกลับกันบ่มันอยู่ออกตัวตรงๆสิเลย ฮะ
ฮะ
ออกตัวตรงๆจังซี่เลยแม่นบ่
เนื้อตัวเด้อเอาดีๆเด้อ
คือมักบ่จังไดดูล่ะคือมักมันบ่
คือว่า คือว่า
มักมันบ่ว่ามันสิออกมันบ่
ไป ว่า
ออกบ่ออกก็จำเป็นเนาะ เอาไปเป็นแค่แนวทางเบิ่งเนาะแต่ว่าในความมั่นใจ บักกะตังนี่ มั่นใจ
ครับผมบ่
เป็นหยังคือมักเลขเงินห้างปู คือปูสวดเลขเงินห้างมันคือมักเลขเงินห้าง ฮะ
แต่คิด
คือว่าจังได
คือ
คือว่าสิได้มาหาปูบ่ คือว่าสิได้มาหาปูอยู่
ว่าหาผู้อยู่
ไกลปานไหนตั้งใจมาหาปูมันไกลปานไหน
แต่พูดบ้านมาแต่
บ้านนี่หยัง
บ้านมาแต่
บ้านหยังชื่อว่าบ้านหยัง
ชื่อบ้านนี่หยัง
บ้านมาตัง
บ้านบักลาชื่อว่าบ้านอะไรโรงเรียนบ้านอะไร
โรงเรียนบ้านอะไร
โรงเรียนวัฒนยาน
ฮะ
บ้านหยังก็
โรงเรียนวัฒนยาน
โรงเรียนบ้านคำยาง
ครับผมบ่
ครับผม
อ๋อโรงเรียนบ้านคำยาง อำเภอวังสามหมอ
ครูก็บ่ทันได้สอนหนังสือพุ่นเนาะ ข้าแต่โควิดอยู่
ตอนนี้อายุจักปีแล้วอายุ
จักปีจักปี
จักปีแล้ว
จักปีนับเบิ่งดู
จักปีแล้วนับเบิ่งด้วย
1
อ่า
3
อ่า
5
อ่า
4
อ่า
5
อ่า จักปีแล้ว
หก
6
อายุ6 ปี
6 7
หกปีบ่
6 4
ได้6 ปีอายุได้6 ปีแล้ว
ครูบ่ทัน
7
ได้สอนดี
8 9 10
แต่เด็กก็ยังบ่ทันได้รู้จักแต่ว่านับเป็น
ที่ไหน ปี มาคันบักกะตังบอก เลขเงินห้างปูถือนี่ ได้กินขนมนี่ได้กินขนมเนาะ ได้เงินไปโรงเรียนพร้อมเนาะเห็นบ่อยากได้บ่
ไม่ได้
อยากได้อยู่
ได้ครับผม
อยากได้ครับผมโอ้แน่นอนเลย เด็กอายุ6 ขวบ เด็กอายุ6 ปี เด็กมีเซนส์ที่มาหาปู่สายเขมรถ้ำลำไย บ้านดงสวรรค์ตำบลผาสุก ตำบลผาสุก
จังหวัดพัสดุ
จังหวัดอุดรธานีนะ ยืนยัน
ยืนยัน
หวยวันที่ 1
ห้องที่
หยอกอย่างเอารัฐบาลเพิ่นหยอกตัวไหนรัฐบาลเพิ่นสิบุญลูกต้นต้นต้นออกตัวไหน เด็กเนี่ยมีตัวไหน ยืนยันตัวนั้นบ่
ตัวไหนตัวไหนซื้อว่าหัน
ยืนยัน
ชี้ว่าหันตัวไหน
มักตัวไหน
ไปดี
บอกไปนั่ง
6 7 9
ตัวนี้ออกบ่เนี่ย
บา
ฮะ
บอ
ตัวนี้บอก โอ้ตัวนี้บอก
แปด
ตัวนี้เป็นหนึ่งได้บ่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นหนึ่งได้บ่เฮ้ยจะเป็นแต่เจ็ดเลย
7
เป็นเจ็ดเลย อันนี้หกแม่นบ่เจ็ด เก้า เป็นหนึ่งบ่ได้แม่นบ่ เป็นเจ็ดได้อย่างเดียว อ๋อ 679เด้อ FC มินผมเอาเบิ่งเอาเด้อบัดนี้เด้อ เด็กน้อยอายุ6 ขวบเพิ่นมาจังหันมากับตาเพิ่น มากับตาเพิ่น ก็เลยเอาเลขให้เบิ่งหลายๆอย่าง นี่คืออยู่นี่เนาะ อันอยู่นี้ ปูเก่าให้แก่เบิ่งอันนี้เลขเหรียญล้อหา609เด็กมีเส้นว่าบ่มานํกัน อันนี้เป็นไหโบราณ7063เด็กมีเส้นว่าบ่มานํกันว่าซั่น แม่นบ่ล่ะ บ่มาแม่นบ่ บ่มาปูเอาออกมา บัดนี้เป็นเลขเงินห้างเงินห้าง เงินห้างมีตัวใดแน่ปูสวดไว้ บอกง่ายๆ
เลขเดี๋ยวพ่อไปพร้อม
ตัวนี้ 6
เอาแห้ง
7 8
เอาไปเบิ่งครับ
โอ้ย ฮะ
แปดก็
เอาดูตัวที่ท้ายไว้ไหนตัวที่ท้าย
เอาดีๆ
9
ว่ามันมั่นใจแห้งตัว
9
คือว่า
เอาสรุปแล้วก็คือ 679เนาะ
สุด
เอาไปเป็นแค่แนวทาง FC มินเด้อร้อยวันพันปี อาตมาก็บ่เคยเห็นเพิ่นมาเพิ่นก็มาคือเอาเพิ่นมาหา ถ้าเป็นจังโชคจังบุญจังคุณเฮาไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ งวดวันที่1กรกฎาคม 65ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็คือยืนยันได้คือเก่า ปูขอให้ย้ำหน่อยให้ย้ำก่อนให้ย้ำเขียนเป็นบ่เขียนเป็นบ่
เขียนบ่เป็น
เขียนบ่เป็น
เขียนเป็น
บ่เป็นฮะ
เขียนเป็น
เขียนเป็นอยู่โอ้ยปูบ่ได้ประกาศมาแล้วบานใส่ผู้บาน
เขียนยืนยันบ้านระดัง
เอา ฮะ บานกระตังหลายเลยมั้ง
เขียน้ ชี้ว่าแต่กระดาษก็ได้เขียน
เพื่อนตัวเองว่าหมาตัง
หมาตัง
เอา
อ๋อชื่อหมาตัง อ๋อหมาตัง
เพื่อนตัวเองว่าหมาตัง
ชื่อหมาตังเอาบัดนี้ชื่อปูจิตนี่แล้วปูจิตพระสันเขาแล้วบัดกินเขาแล้วบัด
โอ้พ่อม
เรียกอะไรบ้าง
6 7 9
มั่นใจ
เข้าใจ
กี่เปอร์เซ็นต์
ชีวิต
มั่นใจ
เข้าใจ
กี่เปอร์เซ็นต์
เข้าใจ4%
มุ้งเท่าคนว่าเปอร์เซ็นต์นี่
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เข้าใจวิเศษ
บอกแล้วปูเนี่ยบอกอย่าง มุ้งเจ้าว่าเปอร์เซ็นต์นี่
ออกแน่ๆออกแท้ๆ
ต่ออยู่
ออกอยู่ ฮะใส่ที่นี่ก็เอาบักน้องหมากระตังแต่ว่าตั้งชื่อเจ้าของหมากระตังน้องกระตังบ่มักเอาชื่อหมากระตังมาจันว่า
หมาตัง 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 เป็นใจของ
ขอให้กันมีโชคมีลาภเด้อเด็กน้อยเด็กมีเซน
กับปูกันนี่แล้วกับปู
เอาสาธุสาธุจะเดินก่อนลูกจะเดินก่อนนะ
ตามเกีย
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดนะคะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอรอได้อเจ้าค่ะ
น่าน สาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง